<laughs> มาแล้วเราเริ่มจัดการแล้วทุกคนอุ้ยมาดีฮาโบก็ฮาโบเถอะไม่ไหวหรอกผมบอกเลยฮาโบอ่ะมาดิฮาโบมาดิฮาโบมาครับทุกคนวันนี้ Cartto Gamer อยู่ใน map AA ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะเล่นครั้งแรกไม่เคยดูคลิปคนอื่นเล่นมาก่อนและก็ไม่เคยเล่นมาก่อนเล่นครั้งแรกแบบไม่รู้เรื่องนะครับนี่คือความสนุกของคัตโตะ ไม่ต้องศึกษามาก่อนเล่นอย่างเดียวเริ่มต้นจากศูนย์ไม่เติมด้วยมาลุยครับทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าขี้โม้ มาดูเข้าเกมไปแล้วเล่นครั้งแรกจริงหรือเปล่าอันนี้ ID หลัก ID เดียวที่ลงคลิปทุกวันแล้วก็ไลฟ์ทุกวันด้วยนะครับทุกคนนี่ดูชื่อได้เลยเห็นไหม ID หลักแน่นอน Cartto Gamer ครับเล่นครั้งแรกจริงๆตั้งแต่เล่น Roblox มา <laughs> ไม่เคยคิดจะเข้า map นี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตึงใน map AA หุ้ยมีเสียงเพลงปิดตรงไหนวะโอเค ปิดแล้วทุกคนเพื่อความปลอดภัยเดี๋ยวเราปิดเสียงให้หมดเลย นี่เกม music ก็ต้องปิด <laughs> โว้ยเข้ามาวันแรก Daily Login Reward Day 1 เราได้60 gem 60 gem นี่เอาไปทำอะไรครับทุกคน map มีภาษาไทยไหมเพื่อความเร้าใจโอ้ยสบายเลย map มีภาษาไทยเข้ามาก็เจอแบบว่าจุดเกิดสีสันวูบวาบนะครับเรามาพร้อมกับตัว Squid Game อ๋อเราต้องเลเวล15 ถึงจะปลดล็อกช่องที่ 5 กับ 6 ได้นะครับช่องที่6เลเวล30 คุณยังไม่ได้ลอง Infinity Mansion ในซีซั่นนี้ ลองตอนนี้ เข้ามาก็ Infinity Mansion อะไรก็ไม่รู้นะครับคืออะไรวะทุกคน อุ๊ยกลับล็อบบี้ก่อนเดี๋ยวนี้ค่อยว่ากันอันนี้ยังไม่รู้เรื่องเอ้าถูกไหมเนี่ยอ๋อถูก <laughs> ทุกคนมีใครเล่น AA ไหมครับถ้ามีแล้ว เล่นยังไงถึงเทพคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างแนะนำหน่อยนะครับที่สำคัญกดไลค์ให้ด้วยครับคลิปนี้60 gem สุ่มเลยไหมเพื่อความตึง อันนี้คืออะไรวะทุกคนไม่รู้อ่ะ ปิดไว้ก่อนนะครับตอนนี้อัปเดต19แล้วเหรอครับทุกคน โหเยอะเลยมาเหมือนว่าเราจะมี1 unit ใช่ป่ะทุกคนเป็น Fox Ninja นะครับคือแปลว่าความตีแรงนี่อยู่12นะครับแล้วก็อะไรไม่รู้นะไม่รู้อันนี้เป็นตัวกายภาพนะครับทุกคน เหมือนว่าจะตีไกลใช่ป่ะทุกคนไม่รู้ธนูน่าจะตีไกลด้วยแล้วก็ตีแรงด้วยนะครับใช้ไปก่อนแล้วกันอ๋อมีอะไรอ่ะตัวนี้คืออะไรวะทุกคน เอ้าไม่รู้นะครับว่าคืออะไร ใส่อุปกรณ์ไว้ก่อนโอเคตอนนี้เรามี1 unit แล้วก็อยู่ที่หน้าร้านค้ามีของเยอะเลยนะครับรวมไปถึง game pass ทุกคน game pass ควรซื้อไหมไม่รู้อ่ะไม่ต้องซื้อเราเริ่มจากศูนย์คลิปนี้เริ่มจากศูนย์ไม่ซื้อ game pass เล่นเอาผมกดเล่นแล้วเข้ามาตรงนี้เลย อันนี้คือเราต้องเริ่มเลยเหรอครับทุกคน1 unit เราต้องเข้าห้องไหนอ่ะทุกคน เอ้ยไม่ได้ผมจะถามคนดูไม่ได้ผมต้องลุยด้วยตัวเอง มามันมีแบบว่าอีเวนต์นะครับอีเวนต์มันขึ้นคำว่ายากอ่ะทุกคนมันขึ้นคำว่ายากหมดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้าห้องว่างเปล่าห้องนี้ก่อนละกัน โอเคเข้ามาแล้วเป็นเคลียร์เลเวล0 ถึง 6นะครับ มาลุย อุ๊ยแป๊บนึงนะทำหน้าที่1โอเคเลือกคืออะไรอ่ะกำลังรอผู้เล่นเอาเราเล่นคนเดียวไม่ได้หรอเล่นคนเดียวเลยได้ป้าทุกคนแบบโซโล่อ่ะอุ้ยแป๊บนึงนะเหมือนจะมี quest เหมือนจะมี quest ประจำวัน ความคืบหน้าเรียกร้องเอ้าอยู่ดีก็รับได้เฉยเลยมี150 gem แล้วนะครับใช่ปะเอ้ยมี150ดาวแล้วก็260 gem ละประจำวันคือเขาให้เราเล่นอะไรไม่รู้เดี๋ยวตอนนี้เรายังไม่เล่นเราจะลองแบบโซโล่ได้หรือเปล่าทุกคนมันเล่นแบบโซโล่ได้ไหมครับWorld Skip คืออะไรอ่ะเคลียร์ ปกติเลือก เริ่มคนเดียวเลยได้ไหมผมไม่อยากแบบไม่อยากเล่นกับคนอื่นนะครับอยากลองโซโล่ว่า map AA มันจะตึงสักแค่ไหน มา Planet Green ด่าน Planet Green เรามี1 unit ตัวเดียวนะครับคือ โอเค show damage โอเค show damage show unit start แป๊บนึงนะครับ โหวต start เกมจะเริ่มใน1นาที โอเค จุดสตาร์ทน่าจะเป็นตรงนี้ เรากด unit วางเลยแล้วกันผมวางตรงนี้แล้วกันมาตัวแรกนะครับโอ้อัปเกรดได้ด้วยทุกคนดูดีว่าจะไหวหรือเปล่า skip wave ยังโอ้ยเพิ่งเริ่มก็จะ skip wave เลย มา Fox Ninja เอ้ย ตึงอยู่นะครับเนี่ย Fox Ninja ทุกคนไม่ธรรมดา wave 2มาละ นี่ดูซิว่า wave 2มันจะไหวไหม2ตัวนะครับอุ้ยได้อยู่ทุกคน damage โหดอยู่นะครับเอาเรื่องอยู่ ดูดิเอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย ไม่ธรรมดา มาเหมือนว่าเราจะซื้อตัวได้เพิ่มแล้วหรือเปล่าทุกคนอุ้ยผมว่าแบบผ่านง่ายทุกคนมันอ๋อมันหมุนได้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวอีกตัวนึงเราจะตั้งไว้ตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวยังไม่อัปเกรดนะครับเดี๋ยวลองอัปเกรดตัวนี้สิทุกคน300ตอนนี้พอมีตั้ง 2,000 เนี่ย มาอัปเกรดเลยครับอัปเกรดสุดๆได้เท่าไหร่โอ้โหวงอย่างกว้างทุกคน วงกว้างสุดเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะอัปเกรดแบบสัก2ระดับก่อนนะครับ มาอัปเกรดออกมาได้ก่อนน่าจะไหวอยู่นะคน ไหวอยู่มั้ง3ตัวนี่เนาะ ได้อยู่ โอเคกำลังตึงอุ้ยทีละ10 damage นะครับหลังจากที่อัพแล้ว ตอนที่มีอัพมันเท่าไหร่อ่ะ วางอีกตัวไหม โอเคหมุนได้ด้วยนะครับกดชิวคือยกเลิกโอเค wave complete ตอนนี้เราต้องลุยกี่ wave อะทุกคนจบแล้วเหรออันนี้คือ wave ที่6แล้วไม่รู้ว่าปกติมันต้องลุยกี่ wave นะครับแต่ว่าตอนนี้คือ wave ที่6แล้ว น่าจะไหวอยู่ตอนเนี้ยถึงแม้จะ wave 6โว้ย ไม่ธรรมดานะครับเนี่ยพี่โต้ถึงแม้เราจะมี unit แบบว่าเริ่มต้นนะครับเราก็ยังไหวอยู่ ตอนนี้ก็แบบเดี๋ยวซื้อเพิ่มอีกสักตัวแล้วกันเพื่อความตึง เอาไปอีกสักตัวหนึ่งเพื่อความตึงนะครับหันหน้าเข้าหาด้วยมาทุกคน ดูอ๋อ damage ได้ไงทุกคนใช่ไหม ตัวนี้อ๋ออันนี้คือแบบโจมตีไวขึ้นโอเค ตัวนี้ของเราคือแบบโจมตี32แล้วอะ เดี๋ยวรอดูนะครับว่ามันจะต้องแข่งกี่ wave ตอนนี้ wave ที่8แล้วเรา auto เลยไหมเราตึงแล้วเอาทุกคนอันนี้คือ fix คืออะไรอ่ะอ๋อไม่รู้ <laughs> อ๋อ effect disable ไม่ใช่ต้องปล่อยเอฟเฟกต์ดิเราตึงแล้วแบบเรา skip wave ไปเลยป่ะทุกคน เราแบบว่าเพราะตอนนี้เราแบบตึงแล้วเราตึงชาติแล้วอะเอาอีกตัวหนึ่งไว้ตรงนี้ดีกว่า โอเค มา ที่เหลือก็อัปเกรด ดูเดี๋ยวตัวนี้มันอัปเกรดได้อีกปะจาก600เป็น800อู้ยังอัปเกรดได้อีกเรื่อยๆนะครับทุกคน อัปเกรดระดับ4แล้วอะ Spirit Ball คืออะไรไม่แน่ใจ มี Spirit Ball ด้วยทุกคนมัน skip wave ยังไงเอ่ย ไม่แน่ใจ skip wave อ๋ออันนี้หัวใจคืออะไรอ่ะอ๋อดูเลือดได้ด้วยนะครับว่าเลือดของฝั่งนู้นเหลือเท่าไหร่โอเคโอเค เฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเปิดอันนี้แหละมา อุ้ย wave complete ไปไงผมบอกแล้วผมมันตึงอยู่ละ ระดับนี้อ่ะ wave complete ละ พี่โตมันเอาเรื่องว่าพี่ชาย เป็นช่างจ่ายทุกคน ว้าว ออกมาไม่ทันไรเราแบบเริ่มจะชนะแล้วผมว่ามันไม่มันว่ะเดี๋ยวขายทิ้งดีกว่าทุกคนผมจะรอให้แบบว่าไอ ตัวนี้มันแบบเดินออกมาไกลๆหน่อยละกันมันไม่ค่อยมันนะ แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมจะมาจัดตรงนี้ไว้รอ โอเค แล้วก็ซื้อเพิ่มอีก แล้วก็จัดไว้ตรงนี้รอโอเคโอเคโอเค ผมว่ามันไม่มันนะมันต้องประมาณนี้ค่อยจะมันไม่ เพื่อความตึง โว้ยอันนี้ตึงแน่นอน เฮ้ยแป๊บนึงทุกคน <laughs> ดูเหมือนว่าจะ ผ่านลำยากลำบากแล้ว อัปเกรดก่อนสวยครับพี่โตสวยครับพี่ใจ มาทุกคนเป็นไงล่ะ โหยผมมันตึงอยู่ละขายตัวนี้ทิ้งแล้วกันอุ้ยขายโอ้อัปเกรดสูงสุดเป็น 1,500 แล้วนะครับ อุ้ยดูมันเดินเข้าไปหาเลยทุกคนนี่คืออัปเกรดสูงสุดนะโอ้ยดูดิอ่ะ โอ้โหเดินเข้าไปต่อยเลยทุกคน โอ้โหไม่ธรรมดา ดูว่ะ ดูเดินเข้าไปต่อยเลย โอ้ โอ้ยเอาเรื่อง โอ้ยทีละ50 damage คือแบบ wave ไม่ทะลุเลยอ่ะตอนนี้ wave ที่12แล้วทุกคนยังแบบว่าไม่ทะลุนะครับยังแบบเดินต่อได้แบบชิวๆเฮ้ยทะลุหรือเปล่าวะทุกคนแป๊บนึงเราต้องอัปเกรดละผมต้องอัปเกรดตัวนี้แล้วกันเอาแบบตึงสุดเลยนี่ไงหมดแล้ว 1,500 ตอนนี้เงินเราเยอะมากเลย ผมอัปเกรดสูงสุดไปหมดละ ตอนนี้ขายทิ้งแล้วกันไม่น่าทะลุอ่ะทุกคนขายไป400ไม่น่าทะลุหรอก เพราะว่าตัวเรามันตึงอยู่แล้วขายไป อันนี้คือ wave เท่าไหร่อ่ะ อะไรไม่รู้มันขึ้นอะไรว่า X มัดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะทุกคน อู้อย่างตึงอู้อย่างตึง อู้รัวๆทุกคนดูดิ นี่แค่ unit แรกนะครับอย่างเท่ ไม่เท่จะไหวหรอ นี่ เพิ่มเสียงเพื่อความเร้าใจอุ้ยนี่ขนาด volume 3แล้วนะ ไหวอยู่ไหวอยู่ทุกคนไหวอยู่ไหวอยู่ตอนนี้ชิวๆอยู่นะครับ เรายังแบบว่าทะลุแบบ wave 1 wave 2แบบง่ายๆนะครับอัปเกรดก่อนตัวไหนยังไม่อัปเกรดบ้างวะอัปเกรดที่300อัปเกรด300โอเค โอ้โห มาลอง skip wave ดิทุกคนเอาแบบง่ายๆดิเราจะไหวหรือเปล่าถ้าเกิดเรา skip wave เดี๋ยวจะอัปเกรดแบบว่าสูงสุดทุกตัวเลย ลองดูว่าจะไหวหรือเปล่า 1,500 นะครับโอ้สูงสุดละ เอาตัวนี้สูงสุดด้วย ว้า โอ้ยชิวพี่ชายโตชิวเลยครับแบบนี้ครับพี่ชาย ชิวแน่นอน <laughs> เราเจอกับ เอเรนโซเดอร์ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ ตอนนี้เขามีแค่1 unit ก็ยังมันแล้วทุกคนนี่แค่1 unit นะนี่แล้วแบบว่า เราปล่อยตัวแบบว่าเดินมาใกล้ๆอ่ะเราอยากมันไหมเราปล่อยตัวแบบเดินตรงสะพานไหมทุกคน เราแบบเพิ่มความมันให้กับตัวเองไหม แป๊บนึงนะ ผมจะทำการจัดสรร ถ้าเกิดเราแบบตั้งไว้ตรงนี้ทุกคนว่าจะมันไหม มันจะมันหรือเปล่าวะถ้าเกิดเราตั้งไว้ตรงนี้อ่ะ น่าจะมันนะทุกคนทางนี้เนาะแป๊บนึงผมลองตั้งก่อน อุ้ย wave complete ว่ะทุกคน wave complete แล้วว่ะแป๊บเดียว อ๋อตั้งได้แค่6ตัวเราต้องขายตัวนี้ทิ้งไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขายพวกนี้ทิ้งไว้ก่อน โอเคขายสัก2ตัวแล้วก็มาตั้งไว้ตรงนี้ มับเข้าให้ แล้วก็ มับเข้าให้โอเค ไหวทุกคนขายทิ้งขายทิ้ง อันนี้คือ wave สุดท้ายแล้วหรือเปล่าทุกคน wave 15อุ้ยตัวใหญ่มาหมดทุกคนบอสมาว่ะ แย่ละน้องรัก <laughs> แย่ละทุกคนบอสมา บอสมาว่ะทุกคนแป๊บนึงนะ เราต้องรีบตั้งละ ผมว่าไหวเว้ย มันตั้งได้6ตัวใช่ปะตอนนี้ตั้งกี่ตัวละ อ๋อนี่เราตั้งเยอะแล้ว โอเค6ตัว แล้วก็ อัปเกรด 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 โอ้ตังหมดทุกคน ตอนนี้บอสกำลังมานะครับ ฮาโบว้า เอโวฟเรดเวส อีโวเวท ฮาโบมาแล้วนะครับฮาโบวิวัฒนาการ เลือดประมาณ708ผมว่า ตัวละครเราไหว ฮาโบไม่ไหวกับเราหรอกทุกคนรอดูได้เลย ไม่มีทางไหวอะฮาโบอะมาเอาดูมุมนี้แบบตึงๆฮาโบได้ลอยมาแล้วทุกคน <laughs> มาแล้วเราเริ่มจัดการแล้วทุกคนอุ้ยมาดีฮาโบก็ฮาโบเถอะไม่ไหวหรอกผมบอกเลยฮาโบอ่ะมาดิฮาโบมาดิฮาโบมาดิฮาโบ <laughs> อันนี้คือ wave เท่าไหร่แล้วทุกคน อุ้ยเรียบร้อยจบ wave แล้วจบที่ฮาโบนะครับมีทั้งหมด15 wave เราใช้เวลาทั้งหมด8นาที เสร็จทั้งหมด15 wave ได้โบนัสมา60 gem นะครับบวกกับอีก80 gem แล้วก็บวกอีก50 XP ตอนนี้ Fox Ninja เรา เลเวล1ทำไมน้อยจังวะ <laughs> เรียบร้อยอุ้ยได้อะไรมา สปิริต คือตัวอะไรอะทุกคนมันเอาไปทำอะไรอะ อันนี้คือทำอะไร Return Lobby Next Level โอเค Next Level มา teleport ไปไหนอะ เอ้าลุยอีกรอบหรอทุกคน ยังไม่อยากลุยได้ไหมเราออกเลยได้หรือเปล่า มาครับหลังจากที่ไปจัดการฮาโบมาได้แล้วตอนนี้เราอยู่ที่เลเวล1แล้วนะครับเหมือนว่าเราจะได้ไข่อะไรมาไม่รู้เป็นสปิริตนะครับทุกคนถ้าเกิดใครรู้พิมพ์บอกหน่อยนะว่าตัวสปิริตนี่คืออะไรแล้วก็ได้เป็นของของขวัญมาถึง7กล่องนะครับเดี๋ยวลองเปิดเล่นสักกล่องไว้ทุกคน มา อุ้ยเปิดทีละ7เลยเหรอ กล่องคริสต์มาสเปิด เอ้าคืออะไรวะเปิดยังไงทุกคนอ๋อมุมมองแล้วเปิดยังไงอ่ะอ๋อต้องลากมาใส่อย่างนี้เหรอ เปิดยังไงวะทุกคนเอาเปิดไม่เป็นแล้วนะครับทีนี้เอาสรุปแล้วเปิดไม่เป็นนะครับ <laughs> ผมไม่เคยเล่นจริงๆใครเล่นเป็นบอกหน่อยนะครับทุกคนวิธีเปิดกล่องของขวัญยังไงคอมเมนต์มาคลิปหน้าจะเปิดเพราะคลิปนี้เปิดไม่เป็นแล้วก็เขียวๆทำอะไรไว้คนดูรู้คอมเมนต์มาคลิปหน้าจะมาเปิดแล้วก็จะมาจัดการให้ทั้ง2อย่างนี้เลย นะครับเจอกันคลิปหน้าสำหรับ AA คลิปนี้กดติดตามไปด้วยกดไลค์ไปด้วยที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะเพราะว่าพี่เริ่มจากศูนย์จริงๆและเราจะได้มาสนุกกันใน AA ครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย